สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วครับมื้อนี้มาดึกเนี่ย ใส่เบ็ดโฟมครับผม ดักปลาไหล ครับผม มื้อนี้ก็แบบจริงจังเลยครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ก็ ได้ปลาไหลไป ตัวสอง ได้ปลาไหลไปก็สองตัว คลิปนี้ผม จัดเต็มครับผม เอามาทั้งเบิด 25 หลัง ใส่ 25 หลังครับมื้อนี้มาเบิ่ง หมายของเก่าเลย คือบ่ หลังนั้นบ่เห็น โอ้นั่นดิ นะครับเริ่มเลย มาดึกแน่น้อยนึงเพื่อจะ หมาน เฮ้ยอันหลังนี่ดึงครับผม หลังนี่ดึงเข้าไปพุ่น มีบ่ เฮ้ย มีบ่ อู้ปลาคอน้อย <laughs> ปลาคอน้อยครับผมดึง โอเคหลังแรกถือว่าเปิดได้สวย เมีย ตับไก่คือเก่าครับผมตับไก่เหลือ ปลาคอน้อยกินลึกครับ บ่น่าจะรอด เก็บครับเอาไว้ป่น ใส่ละ ใส่แป้นโพดบ่ กะกูกลับเหมือนเดิมครับ 3 ทุ่ม โอ้เงียบเบิด อุ้ย หลังนั้นก็ตึงครับผม หวังว่าจะมีผลงานให้เบิ่งครับผม หลังนี้ดึงน้อยดึงน้อยนึง มีบ่ มีหยังบ่ บ่มีหยัง อันนี้คือบ่ดึง ดึงบ่ บ่ดึง คือบ่ ดึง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 น้อยนึง เสร็จละ ดึงน้อยเดียวดึงเข้าไป นี่ขี้ตม ดึงไปเกาะใหม่ เหยื่อเบิด เอ้า เหยื่อคือเบิด ได้บ่นี่ โอ้ย บ่ทันได้ได้จักโตเลย หลังนี้ดึงแฮงอยู่ มีบ่ หลังนี้ดึงอย่างแฮงครับ บ่รู้ว่าจะมีบ่ มีบ่นี่ มีหยังบ่นี่ ดึงอย่างแฮง อุ้ย มี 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 หลังนี้มีครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน โอ้ งามเติบ ว้าย อู้ ยามจนมาฮอดหลังสุดท้าย ก็ยังได้ แต่ว่าเหยื่อนี่หล่อนเบิดทุกหลัง อู้ สงสัยก่อนหน้านี้คือสิตัดออกเบิดครับ บ่ได้จักตัว เหยื่อหล่อนเบิดทุกหลัง ไป ตัวหนึ่งครับผม ใส่สวยเติบ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บครับ เก็บแล้วไปยาม ยามหม่องต่อไปเลย เพราะว่าโซนนี้เบิดแล้วครับ หลังสุดท้าย โอเคครับผม ก็มาถึงหมายเก่าหมายเดิม คลองเดียวกันกับคลองเมื่อกี้แล้วครับ แต่ว่าโซนที่ใส่ก่อนหน้านี้ อึ๊บ ได้ นี่ไง คือบ่มัน บ่คือ บ่ถืก ก็อุตส่าห์ว่าเฮ็ดเบ็ด ซื้อเหยี่ยงเบ็ดเบอร์ใหญ่กว่าเก่าแถมยังต่อด้ายมาอีก แล้วก็ใส่หลายกว่าเก่าหวังว่าจิได้ผลงาน ตัวเดียวคือเก่า <coughs> โอ้ย เฮ้ยแม่ง ใส่น้อยใส่หลายก็ตัวเดียว โอ้โห เมื่อกี้ผมเงียบเลยครับผม ทรงคือจิดีด เมื่อกี้ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มสูบน้ำจับปลาครับผม เว้าหลายบ่ได้ อันตรายกับตัวซุมื้อเนี่ย สูบคลอง จับปลา ช่วงนี้ก็ธรรมดานั่นแหละ ไปครับผมฟ้าวยามให้แล้วฟ้าวหนีจากจุดนี้ ยังวะยังวะ ดึงไปอยู่เด้ ปลาคอ ปลาคอหน่อยครับผม สามตัวละปลา หลังนี้ก็ตึงครับผม ปลาคออีกวะ โอ้ปลาไหล ปลาไหลครับ เปียกน้ำ เปียกน้ำน้อยหนึ่ง มีหยังวะ อุ้ยถือดิ้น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  โอ้ ปลาช่อน เอ้ยดึงไปใส่ โอเคครับผมสองหลังสุดท้าย เมื่อกี้ก็เอาพอเข้ามาสูบน้ำอยู่ แถวเบ็ดมาครับ ก็ได้ปลาข้อหน่อยมา ตื้ม2-3ตัวก็ปลาไหลอีก2ตัว สงสัยเพิ่นกะจินั่นแหละ3 ทุ่มแล้ว เพิ่นคิดมัน ออกมาสูบของนะครับ โอ้ เขียดอีโม่ หลังสุดท้ายครับผม มีอีกบ่ บ่มี บ่กินพร้อม อ้าย โอเค ไปสรุปเบิ่งผลงานครับผม มื้อนี้เบ็ดมาหลายกว่าเก่าอีก นี่ครับผม ผลงานมื้อนี้ ม่วนกันอุ้มลุ่มเลย ครับผม ปลาไหลสาม ปลาค่อน้อยสี่ตัว ก็ถือว่าผลประกอบการยอดเยี่ยมครับผม คลิปนี้ก็มีเวลาถ่ายทำเพียงเท่านี้แล้วครับผม ได้เวลากลับบ้าน มื้อหน้าค่อยหาหม่องใหม่ เพราะว่าหม่องนี้เขาสูบน้ำเรียบร้อยดี ไปครับผม กลับบ้าน สวัสดีครับ